สวัสดีค่ะ ลืมรีวิวอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง คือวันนี้กลับมาจากต่างจังหวัดเนาะ กลับมาทางเครื่องบิน แวะที่สนามบิน ก็เลยได้แวะซื้อผลิตภัณฑ์ของดอยคำ ตัวนี้ดูน่าสนใจมาก เขาเป็นน้ำผักผลไม้รวม ผสมสารสกัดจากเมล็ดองุ่น พร้อมมีไลโคปีนด้วย วิตามินซีเข้มข้นเต็มที่เลยค่ะ เลยอยากแนะนำให้ทุกคนอะลองซื้อลองมาชิมเนี่ย เดี๋ยวมาจะแกะให้ชิมกันว่ามันรสชาติเป็นยังไง แต่อันนี้ก็คือมีน้ำสตรอเบอรี่ น้ำทับทิม น้ำแครอท มีน้ำมะเขือเทศ ผลิตภัณฑ์ดอยคำอะค่ะ มาจากเออมาจากธรรมชาติในประเทศไทยเราจริงๆเลยนะ ช่วยเหลือเกษตรกรไทย ช่วยเหลือชาวเผ่า ชาวเขาของไทย เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน โอ๊ย ลืมรีวิวผลิตภัณฑ์อันนี้ ลืมรีวิวแพ็กเกจ เขาจะห่อฟอยล์มาให้แบบนี้นะคะ นี่ ดูปลอดภัย แล้วก็แกะกินกัน คิดว่าต้องเขย่าก่อน ลืมเขย่า ถ้าเขย่าแล้วรสชาติจะดีขึ้น มันจะไม่ตกตะกอนเนาะ ชิมกัน แหมวเป็นคนรักษาผิวอยู่แล้ว เป็นคนรักผิวมาก ที่ว่ากินอะไรแล้วแหมวจะต้องดูผิวดูตลอดอะว่ามันจะมีผลกระทบต่อผิวไหม จริงๆคือหุ่นแหมวอะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องอ้วนไม่อ้วนเลยนะ เพราะว่าเป็นคนมีพุงมีหน้าท้องอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าจะเป็นคนที่แบบอะไรกับผิวไม่ได้เลย อันนี้มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นและไลโคปีนเนาะ ก็คิดว่าน่าจะช่วยบำรุงผิวได้ ราคาก็ไม่แรง อยู่ที่ สามสิบแปด บาท หืม รสชาติไม่หวานไม่เปรี้ยวค่ะ กำลังโอเคเลย เหมือนเรากินน้ำ น้ำแครอทเหรอ ผสมกับพวกน้ำผักผลไม้อะ ถ้าเรากินทุกวันนะ เชื่อเถอะ ผิวดีแน่ๆ เหมือนน้ำ น้ำมะเขือเทศอะ จริงๆคือแบบว่าไม่ค่อยชอบกินน้ำมะเขือเทศดอยคำ ถ้ากินต้องผสม แต่ตัวเนี้ยเขาผสมมาให้เลยเห็นไหม อืม ถ้าวันหนึ่งเรากินไม่หมดนะคะ ในหนึ่งวันน่ะ เราก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ แต่เขาแนะนำว่าให้ควรให้กินหมดภายในหนึ่งวัน แต่พอเราเปิดเสร็จปุ๊บบริโภคปุ๊บ คือเราต้องแช่ตู้เย็นก่อน เพื่อรสชาติที่ดีแล้วก็เพื่อกันเสียด้วยค่ะเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปแช่ในตู้เย็น เดี๋ยวคืนนี้กินอีก ช่วงหิวตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเราชอบหิว ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ย เป็นคนชอบกิน แต่ก็คือ นั่นแหละค่ะ หุ่นก็ประมาณนี้ แต่หน้าดูแบบช่วงนี้น่าจะโทรมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าออกแดดบ่อย เดี๋ยวว่างๆ และเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องผลิตภัณฑ์การแต่งหน้า ทาครีมบำรุงผิวให้ฟัง ตอนนี้ก็คือรีวิวของกินก่อน เพราะว่าเพิ่งมา ตอนนี้ช่วงนี้ปลื้มผลิตภัณฑ์ดอยคำค่ะ ไปอุดหนุนกันนะคะ ช่วยเหลือชาวเขา ผลิตภัณฑ์จากบ้านเราด้วย โอเคนะ ดอยคำค่ะ